อย่างญี่ปุ่นเนี่ยพอจะออกแบบรถแหมจะเปลี่ยนทีนึงจะต้องเอาคนที่ดูแลเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษา แต่จีนเนี่ยเขาถือว่าไอ้การทำรถเนี่ย รถยนต์ไม่ใช่วัฒนธรรมดั้งเดิม เขาเห็นว่า ตรงไหนสวยเนี่ย ก็ไปจ้างคนเก่งที่เป็นฝรั่งที่ไหนเก่ง เอามาหมดเลย ไอ้วัฒนธรรมคือไม่ต้องคิดเลย เอาของดีของสวย ที่ราคาสมเหตุผลเอามาขาย คือรถจีนเนี่ยผู้นำประเทศเขาเนี่ยเก่ง คือเขามองแล้วถ้าเขาทำแบบเดิม ส่งเสริมให้บริษัทต่างๆผู้ผลิตของจีนเนี่ย ทำแบบสันดาปภายใน ต้องใช้เวลาไม่รู้เท่าไหร่เลยจะตามญี่ปุ่นตามเกาหลีตามฝรั่งตามอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ตามไม่ทันหรอก ผู้นำจีนคิดใหม่เลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรากระโดดข้ามไปเลยทำสิ่งที่พวกเขายังไม่คิด เชื้อเพลิงทางเลือกไฟฟ้าไง มีเงินช่วย ทำเลยรถไฟฟ้า โอ้โห ตอนนั้นออกมาเนี่ยผมว่าประมาณสัก 500-600 บริษัทเห็นจะได้นะครับ ทำออกมาเยอะแยะเลย แล้วก็ขายคนจีนด้วยกัน มีส่งไปขายเมืองนอกบ้างอะไรต่างๆนี่นะครับ คราวนี้พอถึงระยะหนึ่งเนี่ย ผู้นำเขาเริ่มมองเห็นแล้วว่า ถ้าเขายังส่งเสริมต่อไป มันจะเกิด การแข่งขันตัดราคากัน เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราเลิกส่งเสริมดีกว่า เขาก็เริ่มประกาศเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วว่าเขาเลิกส่งเสริมละ บริษัทต่างๆนี้ก็ค่อยๆลดลงนะครับ บริษัทที่เอาตัวไม่รอดหลังจากที่เขาไม่ส่งเสริมเนี่ยก็ค่อยๆเจ๊งไป จากประมาณ 500-600 ลงมาเหลือประมาณ 200-300 ทำนองนี้นะครับ ปัจจุบันก็เหลือประมาณ100กว่า ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องที่รัฐบาลเขามองล่วงหน้า แล้วก็เห็นแล้วก็ใช้วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีต่อสู้ กับคู่แข่งอื่น ซึ่งทำรถมานานแล้ว ก็คือญี่ปุ่นเกาหลีและฝรั่ง พอเขาทำออกมาเนี่ย ตลาดที่เขาต้องการส่งออกเนี่ยแน่นอนส่งไปอเมริกาแน่นอนคนที่มีตังค์ซื้อของแบบนี้เนี่ยก็เยอะพอสมควร แต่รัฐบาลเขาเริ่มปกป้องผลประโยชน์ก็คือขึ้นภาษี ก็ถือว่าเป็นรถจีนที่เข้ามาเหมือนตีตลาดเขาขึ้นภาษีโอ้โหเป็น 100% เลย ยุโรปก็เช่นเดียวกัน ก็เหมือนกันก็โดนขึ้นภาษี คราวนี้เมืองไทยเนี่ยนอกจากไม่ขึ้นภาษีแล้วเนี่ยยังมีเงินช่วยเหลือให้เขาด้วยนะ รัฐบาลที่เขาเรียกว่า EV 3.0 จะมีเงิน 150,000 บาทเนี่ยให้กับผู้ผลิต รถยนต์ที่ทำต่อ1คัน เป็นรถไฟฟ้า ถึงสิ้นปีเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น EV 3.5 ก็คือเหลือ100,000จากสิ้นปีนี้เป็นต้นไป แต่ก็ยังให้เขาอยู่ไง คราวนี้พอให้เขาเนี่ย ใจของเราก็คือต้องการจะให้เพื่อที่เขาจะมาเหมือนตอบแทนให้กับคนซื้อนะ แต่ก็งงว่าทำไมรัฐบาลไม่ให้ตรงกับเรานะคนซื้อ พอไปให้ผู้ผลิตเนี่ยไม่มีกฎหมายไหนบอกว่าผู้ผลิตจะต้องเอามาให้กับผู้ซื้อ เขาก็ให้บ้างไม่ให้บ้าง บางยี่ห้อก็เอามากลายเป็นส่วนลด ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสงครามราคา ยุ่งไปหมดเลย จริงๆสำหรับเมืองไทยเนี่ยเขาอยากมาอยู่แล้ว เพราะมันเป็นศูนย์กลางของเอเชียเลยนะครับทำรถที่เมืองไทยส่งไปขายมาเลเซีย ส่งไปขายสิงคโปร์ แม้กระทั่งอินโดนีเซียที่ไหนก็ตามได้เยอะเลย ตลาดมันใหญ่ นี่คือต้นกำเนิดของการที่รถจีนที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมาเกิดในเมืองไทยของเราครับ ถ้าเรามองเรื่องผู้ผลิตรถนะครับจากญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี แม้กระทั่งฝรั่งบางยี่ห้อนะ ส่วนใหญ่เขาจะมีวัฒนธรรม วัฒนธรรมประจำชาติก็คืออย่างญี่ปุ่นเนี่ยพอจะออกแบบรถแหมจะเปลี่ยนทีนึงจะต้องเอา คนที่ดูแลเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษา คุยกันกว่าจะได้กว่าจะเปลี่ยนแบบ ใช้เวลา5ปี7ปีนะครับเกาหลีเช่นเดียวกันน้อยลงหน่อยแต่ยังไงก็ตามก็ยังมีไอ้เรื่องวัฒนธรรมเนี่ยอยู่นะครับ แต่จีนเนี่ยเขาถือว่าไอ้การทำรถเนี่ย รถยนต์ไม่ใช่วัฒนธรรมดั้งเดิม รถยนต์เป็นของใหม่ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปยึดถือนโยบายที่เป็นวัฒนธรรมอะไรเลย เขาเห็นว่า ตรงไหนสวยเนี่ย ก็ไปจ้างคนเก่งที่เป็นฝรั่ง ออกแบบหน้าตาดีก็ไปจ้างอิตาเลียนจ้างใครก็ตามที่ออกแบบดีมาเลยคนที่ออกแบบเครื่องยนต์เก่งเอาเยอรมันใช่ไหมมาช่วยกันช่วงล่างที่ไหนเก่งคือจ้างมาหมดเลยเพราะฉะนั้นไอ้การที่เขาได้คนแบบนี้มาเนี่ยเขาตัดปัญหาไงตัดปัญหาเรื่อง ไอ้วัฒนธรรมคือไม่ต้องคิดเลยเอาของดีของสวย ที่ราคาสมเหตุผลเอามาขายคนไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการซื้อวัฒนธรรมคือเราก็ซื้อตามความเห็นว่ามันสวยมันใช้งานได้ราคาดีนี่ก็คือการซื้อของคนไทย งานของเราเนี่ยก็จะมีรถจีนเนี่ยเข้ามาขายเยอะเลยแล้วหน้าตาเนี่ยก็เป็นอะไรที่แปลกหลายคนก็บอกว่าสวยนะตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็ทำให้คนที่ซื้อโดยเฉพาะในงานของเราเนี่ยปีที่แล้วเชื่อหรือไม่ก็ตามเนี่ยออกมา 38% นะเป็นรถไฟฟ้า รถสันดาปเนี่ยเหลือแค่ 34% จากเมื่อก่อนรถสันดาปเกือบหมดเลยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมีผลมากเลยแต่อย่างที่ผมว่านะครับคือในช่วงแรกคนที่ซื้อรถในงานเนี่ยจะเป็นรถคันที่2ของครอบครัว รถคันที่3ของครอบครัวเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะคิดมากว่าซื้อไปแล้วจะเติมไฟที่ไหนเดินทางไกลจะต้องแวะตรงไหนหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยเลิกคิดเพราะถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้ก็ใช้รถสันดาป อย่างเวลาจะไปเยี่ยมลูกค้าก็เอาสันดาปไปเยี่ยม แต่เวลาถ้าจะต้องการขับจากบ้านมาที่ทำงานเป็นระยะทางที่รถไฟฟ้ารับได้ก็ใช้รถไฟฟ้า อันนั้นเป็นการซื้อเป็นรถคันที่2ของครอบครัว แต่ปัจจุบันเนี่ยตลาดนั้นเริ่มหดตัวละ มันกลายเป็นตลาดรถคันที่1พอตลาดรถคันที่1เนี่ยคนที่จะซื้อต้องคิดมากแล้ว เช่นตัวเองอยู่ หอพักตัวเองอยู่คอนโด สมมติมีที่ชาร์จอยู่8ตัว ตอนนี้รถมี6คัน แต่ถ้ารถมี10คันทำยังไง สิ่งเหล่านี้เป็นต้น หรือว่าต้องการจะเดินทางไกล ไปเชียงใหม่จะต้องหยุดแวะกี่ครั้ง พักแรมหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยต้นทุนเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่มันจะต้องคิดแล้ว มันก็เลยทำให้ รถสันดาปเนี่ยกลับมาได้รับความนิยมใหม่ ก็เอาไว้ก่อนไฟฟ้าเอาไว้ก่อนนะ มาเล่นสันดาปที่เป็นไฮบริดจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ก็คืออย่าเพิ่งกระโดดข้าม ไปหาสังคมใหม่ คือเราใช้สังคมสันดาปเนี่ยเรามาประมาณ 50-60 ปีแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งกระโดดเร็วเกินไปไปหาสังคมไฟฟ้า ค่อยๆไป ไอ้ค่อยๆไปนี่มันก็จะมีเนี่ยไฮบริด plug-in hybrid ที่เป็นทางเลือก ก็ ใช้อย่างนั้นก่อนก็ได้ครับ